สวัสดีนะครับ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ ในชั่วโมงนี้นะครับครูจะมาต่อเพลงโหมโรงจอมสุรางค์ในท่อนที่สองนะครับ ชั่วโมงที่ผ่านมาเราต่อในท่อนที่หนึ่งกันไปแล้วนะครับเดี๋ยวชั่วโมงนี้ครูจะมาต่อท่อนที่สองนะครับ <coughs> ท่อนที่สองนะครับมีจะมีลูกล้อลูกขัดนะครับนะสังเกตดีๆนะครับ <coughs> เรามาเริ่มกันเลยนะครับเริ่มแรกนะครับโดลาซอนลาโดเลโดลาซอนลานะครับตรงโดลาซอนลานี่นะครับเป็นลูกล้อนะครับก็คือซอด้วงสีซออู้ก็สีโดลานะครับซอด้วงซออู้ก็ซอนลานะครับโดเลโดลาซอนลานะครับเป็นเหลื่อมนะครับอ่าพร้อมกันนะครับนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับนะครับต่อไปนะครับโดเลโดซอนโดลาซอนฟานะครับโดเลโดซอนโดลาซอนฟาอีกครั้งหนึ่งนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับนะครับต่อไปนะครับมีเลโดเลมีฟาซอนลานะครับหนึ่งสองพร้อมไปอีกครั้งหนึ่งนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับนะครับเดี๋ยวครูจะสีตั้งแต่โดลาซอนลาจนถึงมีเลโดเลมีฟาซอนลานะครับอ่าหนึ่งสองพร้อมไปนะครับประโยคต่อไปนะครับจะเป็นลูกขัดนะครับระหว่างซอด้วงกับซออู้นะครับก็คือซอด้วงก็จะสีลาซอนลาซอนลาฟาซอนฟาเลโดเลโดฟาเลนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับซอด้วงอีกครั้งหนึ่งนะครับซออู้นะครับซออู้เขาก็จะสีซอนฟาซอนฟาเลโดลาโดเลฟาลาซอนโดลานะครับของซออู้นะครับนะทีแรกซอด้วงสีนะครับซออู้สี นะครับเล่นแบบนี้สองรอบนะครับก็คือ สะด้วง สะอู้ สะด้วง สะอู้ นะครับต่อไปสะด้วงจะนำนะครับก็คือ ฟาฟาซอนฟาเลโดลาโดเลฟาซอนฟาเลโด นะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับฟา ฟาซอนฟาเลโดลาโดเลฟาซอนฟาเลโด นะครับอีกครั้งหนึ่งครับ นะครับสะอู้ก็จะเป็น นะครับเดี๋ยวครูจะเสียงตั้งแต่แรกนะครับ จนถึง ฟาฟาซอนฟาเลโดลาโดเลฟา ซอนฟาเลโดนะครับตรงนี้นะครับอ่า <coughs> พร้อมไป สะด้วง สะอู้ สะด้วง สะอู้ นะครับ ต่อไปนะครับโดเรมีฟามีฟาซอนลานะครับอ่ะ หนึ่งสองพร้อมไป อีกครั้งหนึ่งนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ นะครับ ต่อไปนะครับ ฟาซอนเลมีฟาลาซอนฟา ฟาซอนเลมีฟาลาซอนฟานะครับหนึ่งสองพร้อมไป อีกครั้งหนึ่งนะครับ นะ เดี๋ยวครูเสียงแต่โดเรมีฟามีฟาซอนลาฟาซอนเลมีฟาลาซอนฟานะครับอ่ะหนึ่งสองพร้อมไป อีกครั้งหนึ่งนะครับ นะครับ <coughs> ว่าต่อไปนะครับซอนฟาลาซอนลาฟาซอนเล นะฮะ ซอนฟาลาซอนลาฟาซอนเลนะครับ หนึ่งสองพร้อมไป อีกครั้งหนึ่งนะครับซอนฟาลาซอนลาฟาซอนเล นะครับซอนฟาลาซอนลาฟาซอนเล นะ ต่อไปนะครับฟาเลซอนฟาซอนเลฟาโด ฟาเลซอนฟาซอนเลฟาโดนะครับหนึ่งสองพร้อมไป อีกครั้งหนึ่งนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ นะครับ เอาตั้งแต่โดเรมีฟามีฟาซอนลานะครับจนถึงตรงนี้นะครับตัวนี้ครูต่อล่าสุดนี้นะครับอ่า หนึ่งสองพร้อมไป ลาซอนลาฟาซอนเลฟาเลซอนฟาซอนเลฟาโด นะครับ วรรคต่อไปนะครับฟาเลโดลาโดซอนลาโด นะครับหนึ่งสองพร้อมไป อีกครั้งหนึ่งนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ นะครับต่อไปนะครับซอนลาโดเลฟาโดเลฟานะครับ อีกครั้งหนึ่งนะซอนลาโดเลฟาโดเลฟานะครับหนึ่งสองพร้อมไป อีกครั้งหนึ่งนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ นะครับ เดี๋ยวตั้งแต่ซอนฟาลาซอนนะครับจนถึงซอนลาโดเลฟาโดเลฟาตรงนี้นะครับอ่าหนึ่งสองพร้อมไป นะครับ ต่อไปนะครับต่อไปซอนลาโดเลฟาโดเลฟา โดเลฟาซอนลาฟาซอนลานะครับ ซอนลาโดเลฟาโดเลฟา โดเลฟาซอนลาฟาซอนลานะครับอ่ะหนึ่งสองพร้อมไป อีกครั้งหนึ่งนะครับซอลลาโดเลฟาโดเลฟาโดเลฟาซอลลาฟาซอลลา อีกครั้งหนึ่งนะครับซอลลาโดเลฟาโดเลฟาโดเลฟาซอลลาฟาซอลลา นะครับ <coughs> นะเดี๋ยวเอาตั้งแต่ซอลฟาลาซอลลาฟาซอลเลนะครับจนถึงซอลลาโดเลฟาโดเลฟาโดเลฟาซอลลาฟาซอลลาตรงนี้นะครับอ่าหนึ่ง สอง พร้อมไป นะครับ ต่อไปนะครับต่อไปฟาซอนฟาลา นะครับฟาซอนฟาลา นะ ฟาซอนฟาลา นะหนึ่งสองพร้อมไป อีกครั้งหนึ่งนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ ฟาซอนฟาลา ซอนลาซอนลาโดเลนะครับ นะครับ นะฟาซอนฟาลาซอนลาโดเลนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ ต่อไปนะครับ ฟาซอนฟาเลฟาเลโดลา นะครับ นะครับ นะครับฟาซอนฟาลา โดเล อีกครั้งหนึ่งนะครับฟาซอนฟาลาซอนลาโดเลฟาซอนฟาเลฟาเลโดลา อีกครั้งหนึ่งนะครับ นะครับต่อไปนะครับ ต่อไปนะครับโดเลซอนฟามีฟาซอนลาฟาซอนเลมีฟาลาซอนฟา นะครับโดเล อีกครั้งหนึ่งนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ เอาแต่ฟาซอนฟาลานะครับอ่าหนึ่งสองพร้อมไป ซอนลาโดเลฟาซอนฟาเลฟาเลโดลาโดเลซอนฟามีฟาซอนลาฟาซอนเรมีฟาลาซอนฟา นะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับฟาซอนฟาลาซอนลาโดเลฟาซอนฟาเลฟาเลโดลาโดเลซอนฟามีฟาซอนลาฟาซอนเรมีฟาลาซอนฟา นะครับจบแล้วนะครับท่อนสองนะครับเดี๋ยวครูสีตั้งแต่แรกนะครับจนจบแล้วก็กลับต้นนะครับอ่า หนึ่ง สองพร้อมไป สะด้วง สะอู้ สะด้วง สะอู้ สะด้วง สะอู้ พร้อม กลับต้น สะด้วง สะอู้ สะด้วง สะอู้ สะด้วง สะอู้ พร้อมกัน นะครับ เป็นว่าอันจบท่อนสองนะครับ ก็เหลือออกสะบัดสะบิ้งนะครับ ก็ เพลงโหมโรงจอมสุรางค์นะครับ จะมีทั้งลูกล้อลูกขัด ลูกเหลื่อมนะครับ ครบเลยนะครับ ก็ยังไงถ้าไม่เข้าใจอะไรยังไงนะครับ เปิดเทอมเราก็มาทวนกันอีกทีนะครับนะช่วงนี้ก็ขอให้นักเรียนทุกคนนะครับ ตั้งใจที่จะฟังและดูคลิปที่ครูและครูน้องส่งให้ทางทางไลน์นะครับ ขอให้นักเรียนทุกคนโชคดีนะครับ สู้ๆครับผมนะครับ เปิดเทอมก็เจอกันนะครับ แล้วก็มาทบทวนกันอีกทีนะครับ กับเพลงนี้นะครับ <coughs> ชั่วโมงนี้ก็ครูต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีนะครับ ขอบคุณครับ
Latest file Video recording button คุณ